ขาสองมือ
แข่งตรงนี้เลยครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โฟกัสค่ะ
ฟิล์มครับแล้วก็แก๊งของผมเองนะ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำ ชาเล้นจ์ถังโจรสลัดเสี่ยงดวงเย้ กติกาวันนี้นะคะก็ง่ายมากๆเลยเนาะเดี๋ยวเรานะคะจะเสียบอันนี้นะคะเข้าไปในใช่ค่ะเข้าไปในถังโจรสลัดนะคะ
เสียบดาบ อ่ะฮะ
ถ้าเกิดใครนะคะเสียบและโจรสลัดได้ออกมาเนี่ยคนนั้นก็จะมีบทลงโทษด้วยนะคะโดยการ
นั่นก็คือ
กินลูกอมเผ็ดที่สุดในโลก
นี่ครับผม นี่คือบทลงโทษนะก็คือใครทำโจรสลัดเด้งใช่ไหม
รับรอง ชักแน่นอนค่ะทุกคน
เดี๋ยวมันจะเผ็ดมากเผ็ดน้อยเดี๋ยวมาดูกันใครจะโดนใครจะแบบว่ากินลูกอมเผ็ดนะ
ใช่ค่ะโอเค
พร้อมหรือยังเพื่อน
อ่ะครับ
ใครเริ่มก่อน
ภู
โอเค
ภูเริ่มก่อน
เขาว่าไงผมว่างั้นเดี๋ยวเราให้ภูเริ่มก่อนเลยงั้นเราเริ่มกันที่เกมที่หนึ่งใครจะโดนครับผมมาไปเลยให้ภู
โอเค
บุรุษที่ดวงดีที่สุด
คือมือทอง ดึง อันนี้
ไม่
ภูแค่ลองเชิญ
ลองเจิงเอาเลยลูกอมเม็ดแรก
เขาเรียกว่าสะเดาะเคราะห์
คนแรกก็โดนไปแล้วนะคะทุกคน
ภูมือทอง
มา
โอ้โห
โอ้ยนี่ดู
ชูนี่
เหมือนองุ่นเลยเหมือนองุ่นเลย
องุ่น
คาราเมลอัดเม็ด
มับ
อร่อยหวานชื่นใจ
พูดได้ไหนอ่ะอันนี้ป่ะอันนี้แบบ
ระดับนี้ไหมอะที่ภูได้
อันกลางเหรอ
ระดับกลาง
ประมาณนั้นนะ
น่าจะระดับกลางนะที่ปูได้นะก็เผ็ด
โอ้ สุดเลยอะ
มาถึงลูกอมเหรอ
อารมณ์เนี่ยฉุนเลยไม่ใช่
น้ำค่ะน้ำขอน้ำหน่อยค่ะ
ไอจาไม่ดีไอจีได้ไหม
โอเคจริง
แม่น้ำ
เอาร้องไห้เฉย
ไม่เป็นไรนะภูมา งั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่เกมที่2เลยดีกว่าเกมแรกนี่คือจบไวมากเปิดมาภูก็โดนเลยนะเดี๋ยวตาสองเริ่มจากมอสก่อนเลยนะจะได้แบบเรียงอย่างนี้เลยนะแล้วก็กลับไป
โดนเลยโดนเลยโดนเลย
เดี๋ยว ขอสุ่มก่อน
คนหนึ่งน่าจะโดนเอง
โอ้ยอย่าโดนได้ไหม
มอสก็มือทอง
นี่ เอ้ยโกงวะเนี่ย
ดึง
เฮ้ย
เชลวิน
รอด
ด่านนี้รอด
ได้ดิวิน
ด่านนี้รอด
เชื่อวินได้กับรอด
ใช่เชลวินเท่ากับรอด
นี่ได้กัน
ฟิล์มรอดวินรอด
ไปดิ นี่ครับวินเสียบตรงนี้นะครับรอด
สั่นทำไมครับ
ของมีโอ
เฮ้ย ยาฮู
บุรุษที่ดวงดีที่สุด
กลับมาที่มือทอง
เดี๋ยวไหนแต่ดูไหน
นี่นะครับ
โอเคจัดไป
แน่นอน ผมดูนี้ดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
เร็ว
ไม่ต้องตื่นเต้นเดี๋ยวผมเอาก่อน แล้วว่าไง
สัตว์นี้รอดโฟกัส
ที่รอด
สัตว์นี้รอด
เที่ยง
เกียงเอาด้วย
ไม่เชื่อใจพี่
เที่ยง
โอ้โห
เดี๋ยวอะไร กลับมาคนที่ดวงดีสุดในแฟมิลี่แก๊ง อันนี้แล้วกัน ทำไมกลิ่นมันมาวะ
ไม่น่าปลอดภัย
อ้าว
ดูเยอะแล้วกัน
อันไหน อะไรวินผ่านแล้วอันไหน
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้ บอกเลยครับว่าราวสองนี่คือดุเดือดมากยังไม่มีใครแบบว่าทำให้ตลาดเด้งออกมาเลยนะ
โอ้
ไหนกูก็รู้เลยนะ
มานี่เลยผมดูนี้
โดนแน่ เมาสอง
ไอ้รอด
ไอ้นั่นเหรอ
นั่นเหรอ
โอเค
ผมดูนี่ดีกว่า
ได้เลย
เด้งดิมอส
มาดูนี้
เครียดละไม่ไหวละ
เนี่ยดูเนี้ยรอดโฟกัสเชื่อพี่เดี๋ยว เชื่อพี่สักครั้ง
ไม่เชื่อใคร
เลยละกัน
ถ้าไม่รอดวินกินแทน
ไม่เอา
อันนี้เอาเลยนะคะ นั่งมือตาตา
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
คนที่โดนลงโทษก็เป็นโฟกัส
นี่ไงถ้าเชื่อพี่นะรอดไปแล้ว
นี่นะครับผมนี่คือแบบดูเดือดมากเลยครับเนี่ยกว่าจะแบบเจอคนที่แบบว่าโดนบทลงโทษนะอ่ะโฟกัส
เจอคนที่ใช่
คนที่ใช่
ฟิล์มเลือก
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 เลือกเองอันนี้แหละ
ให้กล้องดูให้กล้องดู
คิดถูกซะด้วย
โอเคขอกัดครึ่งนึงได้ไหม
นี่นะครับเม็ดองุ่นกัดครึ่งนึงก็ได้
โอ้โห
ให้น้องหน่อยละกันให้น้อง
โดนหนักกว่าเต็มเม็ดอีกก็บอกเลย ไม่โดน
กินก่อนกินไปก่อน
กัดอีกครึ่งนึง
ไม่รู้สึกก็ต้องกิน เรียบร้อยครับกัดก็โดนลงโทษไปนะครับสำหรับตาที่สองมาเราไปดูกันที่ตาสามนะเกมที่สามนะครับผมเริ่มจากผม เดี๋ยววินสมยัง
สมแล้ว
สมแล้ว
ดาบนี้รอดเชื่อพี่
ดูจากองค์ทรงพระเครื่อง
ดูนี้แหละ
มับโดนเลย
มา
ดาบนี้รอดเชื่อวิน
มา ยังไม่ทำอะไรเลย มีดวินไม่น่าไว้ใจแล้วนะ
พี่ขอโทษ
ครับ โอเคครับ บทลงโทษก็อยู่กับผมนะครับตอนนี้ มาเดี๋ยว ทำการสุ่ม
ฟิล์มขอสุ่มได้ไหมให้พี่
ไม่อะวินไม่ต้องหรอกวิน ให้มีดแล้วยังอันนี้อีก มานะหนึ่งสอง
เหมือนส้มเลย
ที่จะเป็นรสส้ม
ส้มหวานนะ <laughs>
อร่อย
อร่อยเหรอ
นี่เผ็ด
เผ็ดดิ มีมุกเล่นอ่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับฟิล์ม
ก็ซิลาบุกโลก เราสองคนต้องรอด
โอเค
รอดหรือเปล่า
แน่นอน
เดี๋ยวตอนนี้เกม3
เริ่มที่
ผมโดนนะครับผมเกม3นี้
วิน
แย่เลยเดี๋ยวเราไปดู <coughs> เกมที่4กันต่อดีกว่า เริ่มจากอนาวิน นะ
ฟิล์มเลือกมีดให้วินด้วย
มา
อันนี้เลยอันนี้เลย
เร็วนี้เฮ้ยเร็วนี้สีเขียว
ดูไหน
อันนี้คือทำให้ไม่โดนใช่ไหม
โดน
ยังไงก็รอดรูนี้เลยแล้วกัน
มาเฮ้ย
เนี่ย
แล้ว
เราจะไม่โดนเพื่อน
มือ เฮ้ยเอาแล้วเอาละ
สวัสดีจ้า
เชื่อมือ
ผมมาดวงมันแล้ว
นี่เลยนะ
นี่เลย
ดู
เลือกแบบไม่ลังเล
เลือก
เลือกคืน
ได้นี่มอสเชื่อมือ
ให้กล้องดูเลยนะ
สีเหลืองซะด้วย
มอส
มาก
เป็นไง
โฟกัสเชื่อพี่
โฟกัสเชื่อละ
นี่เราเอารูนี้เนี่ย รอดแน่เมื่อกี้โฟกัสไม่เชื่อพี่ไงเลยโดน
แล้วทางนี้โดนอ่ะ
ในรอบนี้เชื่อ
โฟกัสก็กิน
ไม่ต้อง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 เอาเวน พอแล้วเวน เฮ้ยไม่เอาอ่ะไปหยิบเองดีกว่า เอาละกันน้องยังโล่งอยู่
มา เอ้ย
มีเสียงก๊อกแก๊ก
ใจหง
อ๋อวินรูนี้แล้วกันทางสายล่างปลอดภัย พี่โดนโคตรแข็ง
ปลอดภัยจริงๆด้วย
เตอร์รูนี้รอดแน่
มือ
เนี่ย
คือต้องสั่นก่อนใช่ไหมถึงจะไม่โดน
มันขัง
นี่ผมตรงนี้เลย
เกมที่4ครับกูก็โดนไปเป็นครั้งที่2นะครับผม
ไม่เชื่อหนู
สงสัยดวงหมดแล้วอ่ะ
บอกไว้ก่อนเลยนะตอนนี้คนที่ยังไม่โดนก็มีมอสนะครับผมแล้วก็มีอนาวินแล้วก็มีเตอร์นะครับ
ธรรมดา
ส่วนที่เหลือนะคะโดนหมดเลย
เทพแห่งดวงโดนสองรอบแล้ว บุรุษที่ดวงดีที่สุด
โอ้โห
เป็นไหนก็กัน
เลือกอะไรไม่ได้เลย
เลือกได้ไหม
เลือกอันนี้เหรอ
ไม่ไป
อันนี้
ทำไมมือสั่น
ไม่มีอะไร
แอร์เย็นไง
หนึ่งสองสาม
เอา
อ๋อโอ้ย
หน้าแบบนี้อร่อยแน่
มาแล้วครับ สีหน้าของภูความอร่อยเข้าเต็มปาก
โอ้โห
อุ้ย
หวานโคตรเผ็ดอ่ะ
อุ้ย
ใส่น้ำตาลเลย
เฮ้ยกินดูได้
มาต่อเลยไหม โอเคเกม4ภูโดนนะเดี๋ยวเริ่มเกมที่5เริ่มจากมอสนะครับสุ่มยัง
มอสเชอร์วิน
ไม่เชื่อ
นี่
เชียว
เขามีองค์ล้ำ
ตรงไหน
โดน
ไปเรือพลังแห่งเมฆของน้ำเงิน
มีดนี้ยังไงก็โดน
ไม่โดนโอ้โห ธรรมดา
มือนี้แล้วกัน
เด้งเอ้ยไม่เด้ง
ต้องโดนบ้างแหละ
ลำดับสองมือ
ดวงเตอร์มา
ดาบสองมือ
แข่งตรงนี้เลยครับตรงนี้ปึ๊บ
ดาบสองมือ
ไปครับเตอร์ส่งครับ สีเขียว
สีเขียว
อะไร
เข้ากับชุดดี
ยัง
คิว
แต่ไม่เผ็ดมาก ไม่เผ็ดอะไร มันน่าไงนะ
มันหวานเกิน
ได้หรอ
หากินให้หมดเลย
เป็นไงบ้าง
โอ้ย
ปรับอารมณ์เร็วเหลือเกิน
ชิวครับ
อะไร อ่ะต่อตอนนี้ตาที่5นะครับผมเตอร์ก็เป็นคนโดนไปเดี๋ยวต่อไปตาที่6เริ่มจากภูนะครับนี่ไงกลับมาจากภูเหมือนเดิม
ไปฝั่งเริ่มไหม
ฮะ
กูโดนเยอะแล้วฝั่งนู้นบ้าง
ได้เดี๋ยวให้นายไปต่อ
สุดท้ายเริ่มรุ่นปุ๊บมาจบที่กูอีกโอ้โห
ยังไงรู้เนี่ยก็หลอด
เนี่ยยังไงรู้นี่ก็หลอดเนี่ย
เนี่ยโอ้ย
วันไหน
เนี่ยยังไงนี้ก็รอด
ปัง
จ้ะ รอด
ผมรอดอยู่แล้ว
ใช่เฮ้ยชิวกันยังอ่ะนี่เกมอะไรเนี่ยเฮ้ยไม่ชิวโคตร
ลำดาบสองมือ ดาบสองมือ
นี่เลย
กลับมาแล้วอ่ะ
ตกใจแล้วกันอ๋อมีรู้ พี่วีโดนแน่ๆเลย
ใกล้ๆวินแล้วกัน ชิว
โฟกัส
กันเอาอันนี้นะคะ
สุดท้ายแล้ว
นี่นะคะ
อย่าเลย
เกมสุดท้ายใครจะปิด
ตึงกูอย่า
ดึงหนุ่มดัง
เฮ้ยมอสหรือว่าเราจะมากันดวงวันนี้
ปิดเกมนะครับผมเกมที่6เกมนี้เป็นเกมสุดท้ายนะครับแล้วคนที่โดนก็คือโฟกัส
ใครรอดเดี๋ยวนี้ผมครับผมรอดอ๋อสองคนรอด
รอดกัน 2 คน ที่เหลือก็คือโดนหมดเลย
ธรรมดานะมอนเนาะ
ดวงดีจัด
ธรรมดา
กูโดนไปกี่รอบ
สอง
2
เหมา
อุ้ยแดงกลับเลย
อุ้ย
เม็ดเดียวหรือเปล่า
อุ้ย อุ้ย
เผ็ดสุด
อุ้ยเผ็ดสุดเหรอ
เผ็ดสุด
นี่นะคะเม็ดที่โฟกัสได้เผ็ดที่สุด
ไปโฟกัส
จะคิดว่าหวานมันก็หวาน
อะไรคิดว่าเผ็ดแล้วก็เผ็ดไงคิดว่ามันหวานโฟกัส
โอ้โห
เผ็ดแทน
เออแก
โห
เอา
น้ำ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 
ไม่ไหวจริงเพราะว่ามันเผ็ดจริงนะ อ่ะส่วนวันนี้นะครับผมคนที่รอดก็มีอยู่2คนก็คืออนาวินนะครับผมแล้วก็มอนนะครับผมแล้วที่เหลือก็คือโดนหมดเลยนะ ไหวไหมครับโฟกัส
ต้องถามภู ดูหน้าผม
<laughs> ถามผู้
เผ็ดจริง
บอกอยากกินอีกไม่ใช่
ครับ
โอเคครับผมเอาเป็นว่า challenge นี้นะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมปรบมือ
ชิลจริง
ครับผมแล้วตอนเกมต่อไปเนี่ยมันจะเป็นเกมอะไรเดี๋ยวต้องคอยติดตามนะเพื่อนๆก็อย่าลืมกด subscribe นะครับผมคนที่ยังไม่ได้กด sub นะแล้วก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันเข้ามาเยอะๆนะครับผมถ้าเกิดรู้ว่าชอบอาจจะมี EP 2ก็ได้นะ โอเคป่ะ
โอเค
โอเคงั้นใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวทุกคน
บ๊ายบายครับ
โห
ตัดไปเม็ดหนึ่งนาวิน ตัดไป